สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายอ้วนคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดไส้กรอกคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องมาชมการคั้นไส้กรอก หรือว่าผสมไส้กรอกให้เข้ากันเนาะ ระหว่างเส้นกับหมูกับข้าวเนาะ เครื่องปรุงกะมีตามในคลิปจ้าเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดลองเฮ็ดกินเอง หรือว่าอยากทำขายกะสามารถเบิ่งได้ในคลิปเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ว่ามันมีหยังแหน่ ส่วนลึกๆ อยากรู้อยากถามก็ทักมาหากันได้เด้อพี่น้อง บ่หวงบ่แพงสูตรดอกเนาะจ้าเนาะ มาพี่น้อง บัดนี้เริ่มต้นเฮากะใส่เครื่องปรุงเข้ากันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วก็ใส่มือโคเลโคเล ส่วนยายอ้วนน่ะสิผสมเนื้อหมูกับเครื่องปรุงให้มันเข้ากันก่อนเด้อจ้า จั่งค่อยสิเอาเส้นและก็ข้าวมาผสมทีหลัง เพื่อหยังติพี่น้อง เพื่อที่สิให้หมูเพิ่นอิ่มตัวเข้ากันกับเครื่องปรุงเนาะ มันสิได้นัวๆ พี่น้อง เวลาไปผสมข้าวใส่แล้วก็กับเส้นใส่ มันก็สิได้สัดส่วนที่พอดี ความแซ่บความนัวก็สิอยู่ลงตัวเนาะจ้า หลังจากที่ผสมหมูกับเครื่องปรุงเข้ากันแล้ว ยายอ้วนก็สิมาแบ่งส่วนผสม นั่นก็คือเส้นนะจ้าเนาะ วัตถุดิบหลักของเฮาก็มีเส้นและก็ข้าวแล้วก็หมูเนาะ แบ่งสัดส่วนให้ลงตัวกันแล้วก็ พอแบ่งได้ลงตัวกันแล้ว ยายอ้วนก็สิซาวใส่กันพี่น้องเนาะ ขั้นตอนนี้บ่ต้องไปคั้นไปบีบแฮงเด้อพี่น้อง ซาวๆ ซื่อๆ เนาะ ให้เส้นกับข้าวกับหมูเข้ากันดีๆ ซื่อๆ เนาะจ้า บ่ต้องคั้นเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ไปเลยจ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดลงโตแล้วเนาะพี่น้อง ยายอ้วนก็สิเอามาใส่กัน ใส่หม้อเดียวกันพี่น้อง มื้อนี้ยายอ้วนเฮ็ดไส้กรอกสองรอบเด้อพี่น้อง รอบแรกเป็นของสาวแหล่เนาะ รอบที่สองจั่งค่อยเป็นของยายอ้วนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้สาวแหล่ลาวแยกตัวไปขายอยู่บ้านลาวเนาะ มันก็เลยต้องแบ่งกันขายแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเนาะ เฮ็ดคนเดียวเด้มื้อนี้ สาวแหล่ลาวเตรียมของอยู่ทางในเนาะ ส่วนยายอ้วนก็สิผสมคนเดียวมื้อนี้พี่น้อง กล้ามบ่ขึ้นให้มันลูบไปพี่น้องจ๋า หลังจากที่เฮ็ดของสาวแหล่เสร็จแล้ว ยายอ้วนก็สิมาผสมของเจ้าของ ขั้นตอนก็คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ปรับสูตรปรับ ของยายอ้วนสิเฮ็ดน้อยกว่าสาวแหล่จ้า เพราะว่ายายอ้วนเฮ็ดมื้อต่อมื้อเนาะ แต่ว่าสาวแหล่เพิ่นอยู่ต่างอำเภอ เพิ่นก็เลยเฮ็ดไปให้มันได้สองมื้อเนาะพี่น้องจ๋า ยายอ้วนก็สิขายอยู่บ้านเจ้าของเองเนาะ เพราะว่าเฮามีเครื่องอัดเครื่องเดียวเนาะจ้า แล้วก็ยายอ้วนก็เป็นคนคุมเครื่องอัดเครื่องเองเนาะ สาวแหล่ลาวอัดเครื่องคุมเครื่องบ่ทันได้เป็นเนาะ บ่ทันได้หัดได้สอนให้กันเนาะพี่น้อง ก็เลยแบ่งกันคนละหน้าที่เฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดซอยกันไปนี่ล่ะจ้าเนาะ กว่าสิได้เงินเพิ่นพี่น้องจ๋า มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้นี่ กล้ามบ่ขึ้นก็อดบ่ได้เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ เต็มแล้วก็ยก ยกแล้วก็ขึ้นพี่น้อง เอาผ้าคลุมไว้ ยายอ้วนก็สิไป ตั้งเครื่องพี่น้องเนาะ ไปล้างไส้ตั้งเครื่องมาอัดไส้กรอกเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดไส้กรอกขายพี่น้องเอ้ย ยายอ้วนอยากให้คิดเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ขั้นตอนมันยุ่งยากหลายคักพี่น้อง น้ำกับมือนี่ถืกกันอยู่เมิดมื้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็เฮ็ดอยู่เพาะปานนั้นล่ะจ้าเนาะ